สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ก็พามาที่ถนน กล้วยตากนะครับ การแห่เทศกาลงานสงกรานต์นะครับ ก็ถ่ายแต่สาวๆนะครับ โอ้ยิ้มค้างครับยิ้มตลอด โอ้โห เอาละครับพ่อแม่พี่น้องนี่ถ่ายแต่สาวๆครับโดนน้ำเย็นสะดุ้งเอ๋งเลยครับ ถึงกับสะดุ้งนะครับ ถ่ายหน่อย โอ้ยโบกมือให้ครับ นางงามจริงๆ จบการรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ